สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มทักษะการวิ่ง
การวิ่งระยะสั้นหรือการสปรินต์นะครับ เป็นการวิ่งที่ใช้ความเร็วสูงสุดของร่างกายนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงเส้นชัยครับ โดยการวิ่งระยะสั้นมีการแข่งขันที่ประเภท หนึ่งร้อย เมตร สองร้อย เมตร และก็ สี่ร้อย เมตรครับ
จุดเด่นนะครับ หนึ่งครับ ใช้ความเร็วสูงสุดครับ สอง ใช้กำลังกล้ามเนื้อขาและแขนมากนะครับ สาม ต้องมีการออกตัวที่รวดเร็วและถูกต้องครับ
วิธีการวิ่งนะครับ หนึ่ง การออกตัวนะครับ ใช้แฮนด์ในการออกตัวนะครับ ดันแรงขาไปข้างหน้านะครับ สอง การเร่งความเร็วนะครับ ก้าวแรกสั้นๆครับ แล้วค่อยยาวขึ้นไปเรื่อยๆครับ
สามนะครับ การรักษาความเร็ว รักษาความเร็วสูงสุดให้คงที่นะครับ สี่นะครับ การวิ่งเข้าเส้นชัย เราจะเร่งให้เต็มที่เพื่อใช้อกแตะเส้นชัยนะครับ
ท่าทางที่ถูกต้องนะครับ โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ไม่ก้มมากครับ งอศอก เก้าสิบ องศา และแกว่งแขนให้เข้ากับการวิ่งนะครับ
ยกเข่าพอเหมาะ ก้าวลงปลายเท้า ศีรษะตั้งตรงไปข้างหน้า ไม่แกว่งไปมา
การหายใจ หายใจสั้น ๆ ตามจังหวะก้าว เพื่อรักษาพลังงาน
พวกเราขอขอบคุณครับ